นิดหนึ่งนะคะ
ครับ
หญิงค่อยๆทำให้ค่ะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ เหลือเอาออกก็เสร็จค่ะ คุณเภสัชเวลาทำงานนั่งหรือว่ายืนคะเวลาจ่ายยา
นั่งครับ
นั่งใช่ไหมคะ โอเค พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะอ่าเสร็จแล้วค่ะ นี่เองให้ดูค่ะ ตึ้ง
อ๋อมันคมใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ มันคมเวลาคุณเภสัชตัดอย่างที่อิงสอนไว้เมื่อกี้นี้อืมมันจะช่วยได้ดีจึ๊บ
เพราะลักษณะนี้นะฮะ
ใช่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอโทษค่ะ มันจะอยู่ลักษณะนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
อ่า เอากลับบ้านไหมคะ
ผมก็อยากเอาดูไปดูอยู่ว่ามันเป็นยังไง
ได้สิคะได้ ได้เลย เดี๋ยวอิงเอาใส่ถุงให้
ได้ครับ
คือเดี๋ยว ตัวนี้เป็น first aid ของอเมริกาค่ะ ฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหมือนกัน จึ๊บ ยาแก้ปวดค่ะ
ครับ
จับที่เดิม ดีขึ้นไหมคะ โล่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
จากเมื่อกี้บริเวณตรงนี้ที่มันบวมแดง หายแล้ว
ครับ
ดีขึ้นแล้ว จึ๊บอ่ายืดขามาให้อิงเลยค่ะ ไม่ต้องเกร็ง สบายแล้วใจเย็นๆ <laughs> ปิ๊บ
ไม่ต้องพักงานเท่าไหร่ครับ
เอ่อหมายถึงพักอะไรครับ พักจ่ายยาเหรอคะ
พักที่เรา คือเราเดินเราอะไรได้ปกติครับ
ไม่ ทำงานได้ปกติเลยค่ะ ไม่พักค่ะ ถ้าคุณเภสัชพักไปคนนึงระบบน่าจะรวนเยอะอยู่ <laughs> บุคลากรทางการแพทย์ยิ่งถ้าโรงพยาบาลรัฐอิง safe สุดๆเลยค่ะ อยากให้แบบพี่ๆ เพราะพี่ๆต้องช่วยคนเยอะแต่ละวันเห็นคิวแล้วโอ้โห
ครับ
เหนื่อยแทนเลย มาทำงานก็เช้ากลับก็ค่ำ ขอบคุณที่ช่วยพวกเรา อิงก็เลยดูแลให้เป็นพิเศษเลยค่ะ อันนี้อิงจับอีกรอบหนึ่งดีขึ้นอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้ดีขึ้นมากแล้วครับ
โอ้ยดีใจที่ดีขึ้นมากแค่นี้เลยเสร็จแล้ว น่ากลัวเหมือนที่คิดไหมคะ?